วัสดี สวัสดีถนนที่นี้ใครรู้บ้าง คนแถวนี้ก็น่าจะรู้ วันนี้จะไปเที่ยวแถวเดี๋ยวนะ
ราชบุรี
นี้จะไปวัด ไปวัดอีกแล้ว ไปวัดที่มีป่าอยู่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี วัดม่วงมีพิพิธภัณฑ์ด้วยเดี๋ยวจะพาไปดู แล้วก็ไปอีกวัดหนึ่งมีอาหารปลาห่อละห้าบาท <laughs> ใช่ปะห่อละห้าบาท ชื่อวัดปักแรดอยู่ อยู่บ้านโป่งอยู่ใกล้กันเดินทางไปไปกันเลย จังหวัดราชบุรี วัวด้วย
ไปใหญ่ตายเยอะ
ทำไมอะ มาเตีย น่ารัก เราหลง แต่เมื่อกี้เราเจอน้องสุนัขตัวเล็กน่ารัก เชื่อ Google Map ใหม่ถึงกี่โมงไม่รู้
ลิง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 
มีนกเอี้ยงด้วย แม่เขาไปทำ ไปเข้ามาในวัด ได้เจอ
อืมครับ
องค์พระจะเป็นแม่น้ำน่าจะเรียกว่าแม่น้ำแม่กลองหรือเปล่า ใช่ไหมราชบุรีเขาเรียกแม่น้ำแม่กลองปะ
น่าจะใช่นะ
พักกันก่อนนะจ๊ะ หมามันจะง่ำตูดหรอไหม แล้ว
ลองดู อ่าให้อาหารปลา
ถุงเท่าไหร่ ชุดละสิบบาท
ถุงละสิบบาท
เอาเหรียญไหม มีนี่ไง
เหรียญเหรียญ โอเค
สองถุง
อ่ะหยอด
สาธุ อาหารปลาอย่างดี
อืมแลเป็นคนใจบุญนะ
ปะ
โอเค ลง
ดูสิ น้อง
กัดกูไหมเนี่ยหมา
น้องนั่งกันเต็มไปหมดเลย
ใช่
แต่มันกระดิกหางอยู่ไม่กัดหรอมั้ง
อืม เดินก่อนก็ได้แต่หมากัดจะได้กัดแกก่อน
จะเจอปลาอะไรมั่ง
เจอพวกปลากระแหปลาตะเพียนทอง
หรอทำไมเป็นอย่างนี้
น้ำขึ้นนะเนี่ย
หรอ
อืมถูกหรือเปล่าพวกแก
เฮ้ยยังจะเห็นเลย
ใจเย็นๆเรามาเลี้ยงปลา
อาหารปลาลูกไม่ใช่อาหารหมา ปลาครับ ปลา ไกลมาก
ต้องเข้านี่เข้าไปน้ำท่วมเล็กน้อยอันนั้นน้ำท่วมเยอะ
เราไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้หมายังออกมาได้เราก็ต้องไปได้
ให้ตรงนี้ก่อนมารอแล้ว
โอเค เมืองน้ำนี่สวยมาก
น้ำก็แรง มาพบเจอกับน้องหมาฮะ อ่าตัวนั้นชิลที่สุด โหลูกเอ้ย อืม น้ำ พัน คนบ้านวัดม่วง ก็จะเป็น ของเก่าวิถีชีวิตเก่าๆ เป็นอย่างนี้ นี่จะเป็น
ความสนอกสนใจ
เอียง มีตำราสิบสองราศีด้วยนะ เออ ครับ แต่ละตัวเราออกมาจากวัดม่วงแล้วเนาะกำลังจะไปวัดปากแรดอยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่ประมาณ เจ็ดแปดกิโลแล้วน้องหมา นี่ จะมาให้อาหารปลาปลาอ้วน อยู่ที่วัดปากแรดแต่ว่าเราจะเดินออกมาให้อาหารปลากัน ไป
ไป
นะ แล้วก็ ลงกัน นะคะอุ๊ยวันนี้น้ำเยอะปะ
อืม
เยอะกว่าที่เราเคยมาเพราะว่าตอนนั้นมาจะเห็นตรงนี้แบบเป็นทรายๆเราลองให้มันไปหนึ่งเอามือไม่ว่างอ่ะ
อ้วน
แต่ว่าความพิเศษของที่นี่อย่างหนึ่งคือ
อืม
มันจะชอบมีปลาแบบ short body อ่ะปลาแบบตัวสั้นๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่เจอแล้วหนึ่งตัว ดูดิ ปลาเยอะมากปลาขนาดเลย
ปลาชนหลุดเลยนะ ตัวนี้จุ่มเปล่าลองเลยมันอาจจะกินกล้อง
มีน้ำค่อนข้างแรง มาช่วงหน้าแล้งๆอ่ะเราจะเห็นตรงนี้เลยนะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นแบบเนินดินเนาะ ความหิว ความหิวของน้อง ไป Fish Village วันนี้มาน้ำเยอะ ถึงแล้ว Fish Village แอบร้อนอยู่แต่เขามีเต็นท์อะไรไม่รู้วันนี้ก็เลยลอยจอด ไปดับรถด้วยจ้า โอ้โห แอบร้อน นิดหน่อย Fish Village อยู่อำเภอบ้านโป่งนะคะ เมื่อกี้เราไปวัด วัดแรกที่เราไป วัดม่วงอยู่โพธาราม แต่ว่าก็ใกล้ๆกันไม่ห่างกันมาก แล้วสองวันนี้เราไปวัดปากแรดมาอำเภอบ้านโป่ง ห่างจากนี่ไม่ถึง ไม่ถึงหกกิโล เราเคยประกวดประกาศด้วยนะ ที่เนี่ย แต่ไม่ได้รางวัล <laughs> Fish Village เดินเข้ามาก็จะมีขายปลาแนวน่ารักน่ารักมีประกาศด้วย
อืม
หึอะไร อ๋อมา นึกว่าอะไร ชื่อร้านปอมแปมปลาไก่อุ้ยมีกุ้งสวยงามด้วย เธอร้านปลาหางนกยูงอยู่ตรงไหน
ดูวิเลจปะ
ว้าย ของเล่น
น่ากลัวมาก
ขอดูแป๊บนึงมีลาบูบูด้วย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย
ไปเถอะ
เฮ้ยดูดิ
สองแปดเก้าศูนย์ตอนนี้น่ารักไหม
เออ นี่นี่เขาทำเป็นพวงกุญแจแล้ว
งาม
เรื่อยๆแล้วเจอร้านนี้ มาชอบมีปลาแบบแม่น้ำแปลกๆ สวยๆ ร้านเขาไปขาย จะมีคนแบบเนี่ย
ใครชอบ แอบดีกว่า
ร้านเขาไปขายที่เจเจได้ปะ เหมือนเห็น
อืม อ่า
เดี๋ยวมาปลาคาร์ฟไปถามร้านตัวเดิมไม่ขาย <laughs> เกือบแล้ว
น่ารักมากเลย
ก็จะมีขายต้นไม้ด้วย วันเสาร์วันอาทิตย์ นี่ราคาไม่แพง ถ้าจำไม่ผิด ช่วงหนึ่งชอบซื้อแคคตัสก็มาซื้อที่นี่ น่ารัก
ตัวนี้
อันนั้นคือมีคนซื้อแล้วใช่ปะ
น่าจะใช่ฮอลันดายักษ์
นี่น่ารักมาก
ไปแล้ว
เข้าสู่สถานการณ์ปกติกลับมาถึงวัดไร่ขิงแล้ว บ๊ายบาย
ต้องเข้าสมุดขับรถแล้วขับรถกลับมาขากลับก็จะก่อยหน่อยหน่อยขามาเป็นคนนั่งสบายใช่แหละ
เจอกัน คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย